สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตโครงการคนละครึ่ง เรื่องลงทะเบียนรอบใหม่วันไหน สำหรับโครงการคนละครึ่ง ซึ่งขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนครบ สิบ ล้านคนแล้ว ล่าสุดวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกสาม Twitter พี อาร์ ดี กรมประชาสัมพันธ์ เปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งเตรียมเปิดรับลงทะเบียนรอบใหม่ หลังวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม แต่ไม่ได้เป็นการเพิ่มสิทธิ์จาก สิบ ล้าน แต่เป็นการรับสิทธิ์แทนคนที่ถูกตัดสิทธิ์หลังลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ใช้ตามเงื่อนไข สิบสี่ วัน ก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆนะครับสำหรับคนที่สนใจลงทะเบียนคนละครึ่ง แต่ลงทะเบียนไม่ทันในรอบแรกนะครับ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนอีกรอบหลังวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ